สวัสดีค่ะ พบกับครีมมี่ปรารถนามีวิชาหรือว่าดีเจครีมมี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณนะคะไปพบกับบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงที่กล้าการันตีนะคะว่าดีบูเน่เนี่ยเขาเห็นผลชัดเจนประสิทธิภาพยอดเยี่ยม แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าต่างๆเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วตอนนี้นะคะ คนนั้นอยู่ข้างกายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่งพี่สามารถพยัคฆ์อรุณ
ครับ
หรือเพชรฆาตหน้าหยก <laughs> ชื่อนี้ไม่มีใครในโลกนี้ไม่รู้จักเรียกว่าแบบนี้เลยดีกว่านะคะ
ฮะ
โอ้โห
ก็จริงๆส่วนมากในเมืองไทยรู้จักหมดฮะถ้าบอกพยักหน้าหยกนะ
<laughs> นอกเหนือจากเมืองไทย ในเกี่ยวกับโลกกีฬาต่างประเทศก็รู้จัก
ก็เฉพาะเรื่องมวยนะส่วนมากจะรู้จักฮะทั่วโลก
อ้าวรู้จักถือว่าเป็นอันดับต้นๆแนวหน้าแล้วก็ว่ากันเถอะแต่ตอนนี้หนูเห็นในพี่สามารถที่แบบว่าอยู่ในลุคนี้ดูกล้ามนะคะ
อืม ครับ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแค่เล่นเบาๆ <laughs> ต้องบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วแต่ว่าสุขภาพดูดิกล้ามทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยทำได้ยังไงคะ
ก็คือเราเป็นเจ้าของค่ายมวย
ค่ะ
เราก็ยังต้องออกกำลังอยู่เรื่อยๆยังสอนมวยยังล่อเป้านักมวยอยู่
ฮะทำอะไรนะคะ
ล่อให้นักมวยเตะเป้า
อ๋อ ตายแล้วคิดอะไร
ถ้าศัพท์มวยจะเรียกว่าล่อเป้านักมวย
อ๋อ
อย่าคิดเยอะ
แหมคำอ่ะนะคะก็คือยังออกกำลังกายอยู่
ครับ
ยังรักษาดูแลสุขภาพอยู่
ก็ยังไม่เต็มร้อยเหมือนสมัยเป็นนักกีฬา
ค่ะวิธีการออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรส่วนมากเราก็จะล่อเป้าให้นักมวยพวกนี้มันก็ได้เหงื่อมันได้กล้ามเนื้อหมดเพราะเราต้องรับทุกส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีเป็นเข่าเป็นหมัดคือเราได้ทุกส่วน
มีวันพักวันไหนบ้างคะ
ก็ส่วนมากค่ายมวยนักมวยอาชีพเนี่ยจะพักเฉพาะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์
คือวันอาทิตย์จะไม่ออกกำลังกาย
ก็คือให้เขาพักผ่อนเบาๆเพราะ
อ๋อก็คือเรียกว่า
จันทร์ถึงเสาร์เนี่ยคือหนักเลย
จันทร์ถึงเสาร์นี่คือใช้ร่างกายแบบวันหนักๆเต็มที่แล้วพอวันอาทิตย์เนี่ยเราพักร่างบ้างให้มีเวลากับครอบครัวบ้างอ๋อแต่ทีนี้หนูถามอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าพี่ออกกำลังกายทุกวันแบบนี้แล้ว
อ่า ใช่ ใช่ครับ ฮะครับ
สุขภาพมันก็ต้องดีตลอดเวลาแต่ทีนี้ได้ข่าวนะคะได้ข่าวว่าก็เคยมีเกี่ยวกับบางครั้งเนี่ยก็มีในเรื่องเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะข้อเข่าเสื่อมกระดูกอะไรต่างๆ
ก็อย่างว่านะอายุขนาดเรา แล้วเราใช้ กระดูกพวกนี้ข้อเข่าอะไรมาเยอะมากมันก็เลยเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องมีอาหารเสริมมาคอยช่วยอยู่
อาหารเสริมที่ว่านี้ก็คืออยู่
ก็คือเป็นตัวนี้เลยฮะดีโบเน่นะครับ
อ๋อ ดีโบเน่
อันนี้เป็นตัวอาหารเสริมที่เกี่ยวกับ
ดีโบเน่ ดีโบเน่
ข้อเข่าทั้งหมดเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับกระดูก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราก็เลยถึงมีตัวนี้มาช่วยอยู่ครับ
ช่วยนี้คือรับประทานยังไงคะ
ก็คือหลังเช้านะปกติเลยเช้า6 โมงเนี่ยผมตื่นลงมาก็ลงมานั่งรอกินกาแฟ แล้วก็นั่งดูมวยคุมมวยซ้อม
ค่ะ
เสร็จประมาณสัก10 โมง 10 โมงกว่าเราก็จะขึ้นไปอาบน้ำลงมากินข้าว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จเราถึงจะมากินดีบูเน่ตัวนี้
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนอนพักผ่อนถึงสัก บ่ายสองเราก็เริ่มมาดูแลนักมวยต่อ
คือที่พี่สามารถพูดแบบนี้นั่นหมายถึงเพราะว่าณโรงยิมแห่งนี้กับบ้านเนี่ยคือรั้วเดียวกัน
คนละรั้ว
คนละรั้ว
ก็เดินเปิดรั้วมาก็ถึงแล้ว
ก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกัน
บริเวณเดียวกันมีรั้วกั้น
อยู่ใน มีรั้วกั้นนะคะอยู่ในบริเวณเดียวกันก็เลยแบบว่าเอ้ยเดินเข้าเดินออกสบายนะคะดูแลสุขภาพลงมาจากบ้านมาดูแลกิจการมาดูแลนักมวยนะคะมาสอนมาเป็นโค้ชนะคะแล้วก็เข้าไปในบ้านทำนู่นนั่นนี่นู่นออก
นะฮะ ก็มาดูแลนักมวยฮะ ฮะ ครับ นะฮะ อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ลงมากินข้าว
เห็นผลยังไงบ้างเห็นผลยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่เรากินไปเนี่ยสัก2 อาทิตย์ เกือบ3 อาทิตย์จากที่เราเคยเดินขึ้นบันไดแล้วหัวเข่ามันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยคือ
แอดเอียดเอียด
เราก็พอเรากินพอมาอาทิตย์ที่ เริ่มจะเข้าอาทิตย์ที่3เริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยเวลาเราเดินขึ้นบันไดไม่ดัง ธรรมดาเนี่ย2 3 9ดังแก๊ก2 3 9ดังแก๊กมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดซ้ายขวาซ้ายขวาจะอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วเป็นแบบนี้เคยไปพบแพทย์ไปหาหมอบ้างไหมคะ
เราไม่เคยพบแต่เราก็ไปดูทางอินเทอร์เน็ตดูอะไรไปเกี่ยวกับโรคนี้
ค่ะ
ก็เท่าที่เราดูมาก็ มีทางเดียวคือต้องผ่าตัด
โหยงานใหญ่เลย
ไอ้เรากลัวตรงนี้อยู่แล้วไงเรากลัวผ่าไปแล้วกลับมาไม่เหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่ อืม
ออกกำลังไม่ได้อะไรไม่ได้
อืม
เราก็เลยไม่คิดจะไปผ่าตัด
อืมก็เลยไม่ผ่าก็เลยเลือก
ไม่ผ่าก็จนมีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักตัวนี้ครับ
อ่า
ดีโบเน่เนี่ย ว่าลองกินดู
ค่ะ
ถ้าดีก็กินไปเรื่อยๆมันก็จะบำรุงไปเรื่อยๆก็ต้องเอาแล้วไอ้เราให้เราไปผ่าตัดเราไม่เอาแน่
ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าเอาวะ ถ้ากินดีก็โอเค
ถ้ากินดีก็ดีไป
กินต่อแต่ถ้ากินแล้วไม่ดีแล้วก็ไม่กินแล้ว
ถ้าไม่ดีก็ไม่ดีแล้วก็ไม่กิน มันก็ไม่ได้เสียอะไร
ค่ะ และการรับประทานนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเช้าเนี่ยคือผมกินหลัง
การกิน
อาหาร
หลังอาหาร ค่ะ
กลางคืนเนี่ยผมขึ้นไปถ้าผม ไม่ลืมผมก็จะกินอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
ก็ไม่เอาไม่แน่แต่เช้าหลังอาหารเนี่ยคือกินทุกวัน
อืม
ผมกินทุกวันเช้าฮะ3-4 อาทิตย์มาเนี่ย
อืม
ที่ผมเริ่มกินมานะ
ก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นภายในระยะเวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์นี้
สองอาทิตย์กว่าเนี่ยอาทิตย์ที่3เนี่ยเราเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
ได้ข่าวว่านอกเหนือจากที่พี่สามารถกินเองแล้วยังบอกสมาชิกบอกหลายๆคนให้กินต่อเนื่องด้วย
ก็ยังที่รู้กันอยู่ว่าเพื่อนผมส่วนมากเป็นนักมวยเกือบหมดนักกีฬา แล้วพวกนี้ก็คือเหมือนกันหมดพอแก่ตัวก็ข้อเข่ามีปัญหาหมด
อืม ค่ะ
เพราะพวกนี้วิ่งสควอตจัมป์เตะเข่าพวกนี้มันทุกวัน เราตอนนี้เราก็เริ่มแนะนำให้เพื่อนๆลอง
ตอนนี้ และปัจจุบันนี้มีนักมวยที่อยู่ในโรงยิมแห่งเนี้ยที่อยู่ที่มาเรียนในเรื่องของมาเรียนมาอะไรด้วยนะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ประมาณกี่คนคะ
โอ้ยถ้านักเรียนมันก็เป็นร้อยอยู่นะแต่พวกนี้ก็จะสลับกันมา
เป็นร้อยเลยเหรอ
ฮะ แต่ไอ้นักมวยที่อยู่กับผมเนี่ยประมาณสัก เกือบ10 คนอันนี้ไม่ได้รวมกับเทรนเนอร์นะ
อ๋อไม่รู้อ๋อ
ครูมวยแล้วก็ประมาณ 6-7 คน
อ่ะแล้วนักมวยที่ช่างแบบว่าเรียกว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงนะคะที่แบบว่าอุ๊ยเป็นตัวเด็ดๆตัวเป้งๆเลยมีใครบ้าง
ก็จะมีเมื่อก่อนก็เมื่อสัก 5-6 ปีก่อนก็จะมีพวกเจริญพร นี่ก็จะเป็นแชมป์ประเทศไทยแชมป์อ้อมน้อย แล้วก็จะมีศักดิ์สงครามศักดิ์สงครามนี่ก็จะเป็นแชมป์อ้อมน้อยแชมป์มวยรอบประมาณ 6-7 แชมป์มั้ง
อืม
ครั้งสุดท้ายนี่รู้สึกจะเป็นแชมป์มวยรอบ รถกระบะของโตโยต้าน่ะวีโว่อะ
ว้าว ว้าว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 
แล้วเขาก็ได้แชมป์ก็ได้รถกระบะไปคันหนึ่ง
ว้าวเรียกว่าเป็นทั้งเบื้องหน้าเป็นทั้งเบื้องหลัง
ก็คือตอนนี้เราเป็นเบื้องหลังคอยส่งให้นักมวยขึ้น
ตอนนี้ก็เป็นเบื้องหลังแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะในเรื่องของโรงยิมในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของต่างๆเรียบร้อยแล้วถามนิดนึงในเรื่องของหัวใจบ้างเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
อ๋อก็มีน้องๆคอยดูแลผมอยู่อีกคนหนึ่งน้องมอสน้องมอส ก็คือ
น้องๆน้องมอสนะคะน้องมอสถือว่า
น้องมอส ก็คือมาดูแลเรา
เป็น ตอนนี้ก็เป็นเหมือนเป็นหัวเรือใหญ่ในการช่วยหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นตัวที่
เป็นหัวเรือใหญ่ไม่ได้เพราะถ้าผมอยู่ผมต้องเป็นหัวเรือใหญ่
นี่ เดี๋ยวก่อนเบื้องหลังเนี่ยเขาพูดอีกอย่างหนึ่งนะแต่เมื่อกี้พูดอีกอย่างนะ
ถ้าหัวเรือใหญ่ต้องผม
หัวเรือ
ก็คือน้องมอสเนี่ยก็
เป็นคนช่วยสนับสนุนได้อย่างดีเยี่ยม
จะเป็นคนดูแลทุกอย่างในค่ายไม่ว่านักเรียนมาสมัครหรือเรื่องอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการดูแลนักมวยน้องมอสจะเป็นคนดูแลหมด
แล้วในเรื่องของสุขภาพอย่างอื่นดี
น้องมอสก็ดูแลฮะอย่างเช้ามาเงี้ยทำก่อนนั่งเขาจะรู้แล้วต้องชงให้กิน
ดู อ๋อ
ก็คือต้องดูแลเช้ากินอะไรเขาจะเป็นคนดูแลหมดเช้าเย็นเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ ก็เรียกว่าอันนี้คือกินทั้งบ้านกินทั้งโรงยิมเลยดีโบเน่
ก็คือเราทำคือเรากินทุกคนเลยทำคือทำกินหมดประมาณเกือบ20 กว่าคน
ค่ะ
เราทำเราก็ต้องทำกินพร้อมกันหมด
ค่ะอาหารก็ทานพร้อมกันแล้วก็ ส่วนผลิตภัณฑ์นี่ก็คือดูแลรักษาสุขภาพก็คือทั้งโรงยิมเลย
ไม่ยังตอนนี้คือเราจะเลือกดูเฉพาะไอตัวไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก
อ๋อก็คนนั้น
เรามึงลองเอานี่ไปกินดูลองเอาไปกินดูก่อน
แนะนำ เอาละค่ะท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้พี่สามารถช่วยฝากอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยดีบูเน่ค่ะ
ครับก็ท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคข้อโรคกระดูก ผมไม่ได้ชวนนะครับอยากให้ลองถ้าดีแล้วบอกต่อนะครับ โทรสั่งกันเข้ามานะครับดีโบเน่นะครับ
นี่คืออีกหนึ่งเสียงนะคะสำหรับดีบูเน่ที่ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าต่างๆอยากมีสุขภาพที่ดีนะคะแข็งแรงแบบนี้อย่าลืมนึกถึงดีบูเน่ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สามารถพยัคฆ์อรุณหรือว่าเพชรฆาตหน้าหยกกันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ